หนึ่งว่ะ เออ
ซ้ำซ้ำ
เออ เออ เออซ้ำซ้ำเด้ซ้ำเด้
ไประวังระวัง
หมดตี้
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
กูตาย <laughs> กูตาย
เฮ้ยไม่ กูอยู่เรื่องหลังคา เย็ดเค
เฮ้ย
มะนาวมีปืนปะ
พี่นับพาเข้าผิดด่านหรือเปล่าเนี่ยมีแต่ลูกซอง กับสไน
ว้าย อยู่แล็บกับมี ไประวังระวัง
หมดตี้
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
มันยิงกันวะ
แม่งเอ้ยอย่างเจ็บพี่น้ำมันไปแล้วพี่ หน้าห้องแลบไปแล้ว โอ้โหแม่งอย่างเจ็บนุ สวยนุสวยสวยสวย ตรงนี้ตรงนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น เออมันต้องอย่างนี้น้องสุดยอด
เออ
ซ้ำซ้ำ
เออ เออ เออซ้ำซ้ำเด้ซ้ำเด้
ทำแม่
มัน บั๊ก reload บั๊ก reload นะ
งัดเลยงัดเลยลงไปเลยมันดึงเพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยรถมาพี่ หมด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 
สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแตะแตะ
ไม่ทันหรอกใจเย็น
ตรงรถเลยตรงรถเลย หมดหมด
เฮ้ยรถข้างหน้ารถข้างหน้ารถข้างหน้า อันนี้ ดันเข้าไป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 
เฮ้ยรถข้ามสะพาน
ระเบิดยัดหน่อย ครับครับ
หมดไหม
ยังยังหลังยิงมาหลังยิงมา
ไม่ไม่ เฮ้ย เสาเสา
เอาไหนพี่เอิญ
อยู่ข้างล่าง
อื้อหือหลัง
เสาที่มาร์กเลย อีกแล้ว เจ็บแล้ว
ตายตายตาย ไม่ก็กลัวมีตัวดักบนเขาไง
มีแน่นอนตรงนู้น
เฮ้ยบ้าน
เฮ้ย buggy buggy buggy
สวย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 
หมดหมดหมด
บ้านมีบ้านมีออกแล้วออกแล้วออกแล้วออก
บ้านนี้บ้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้ว ดาเซียดาเซียมาทางเรา
สวยสวย
ไอเตอร์
เฮ้ยรถจะระเบิดรถจะระเบิด
เตอร์เตอร์ขี่รถลอกขี่รถลอกขี่รถลอก
เฮ้ยเฮ้ย เย็ดเค โอ้โหรถเราควันขึ้นเลยวะ
สวย ไปชาร์จไม่ได้เลย มันก็ไม่มีรถมั้งมีรถคันเดียวมั้ง
ใช่
ไม่มียิงนี่คันได้มั้ง
เอาคนแปดนี่
ไหนไหนคุณแปดเออใช่ ใครใครขาดยาบอกได้เด้อ
คนสี่
มีรถไปข้างล่าง
เฮ้ยรถมารถมาหน้าเออหน้าเออ โอ้ขึ้นหน้าเออแล้ว เราต้องหาที่เล่นใหม่ก่อน
ใครดีกว่า
ล่างมี เราเล่นขอบวงก่อนก็ได้
ไม่มาแล้วพี่หน้าหน้าพี่นับหน้าพี่นับ สองร้อยเก้าสิบห้านุนุตัวใกล้ก่อนนุ เอินเอินเอิน
เออเอ้าก็ถือกลัว
โอ้เรียบร้อยเลย
ยิงหลอดสโมกแม่
หลังมีนะ
โอ้ไม่มีที่เล่นเลยวะโล่งเฮ้ยมันโดนหลัง มันโดนมันโดนมันเลยสโมกว่าอยู่
ขยับได้ปะขยับ
วิ่งมาได้ไหมพี่
ต้องต้องขยับ
มามา
ขยับ
ก่อน
เข้ามาเข้ามาลงมาแล้ว
วงน่าจะบีบมาแถวๆนี้แหละ
ตามหน้าวง
โดนตรงไหนยิงวะ
เขา
โอ้
buggy มาละ
โอเค
ขี่ buggy
นี่นี่นี่
บักหน้าเนินเนี่ย
อยู่ตรงปักกี้นู่นตัวหนึ่งข้างบนนะ
Marked a location.
ย้ำเลยย้ำเลยย้ำเลย ไป เนี่ย
เจอโดนงูตอดอีกละ เออสวย